หนุ่มบัวกับทางสามแพร่ง ตามที่คุณตาได้เคยทำนายฝันท่านไว้ขณะอยู่ในครรภ์ว่ามีนิสัยทำอะไรทำจริง และเมื่อตกคลอดออกมาก็มีรกพันคอออกมาด้วย ว่าสายรกนี้เป็นไปได้สามอย่าง คือสายโซ่ สายกำยำ และสายบาท เพื่อแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ให้เกิดสิริมงคลแก่หลาน คุณตาจึงรีบร้องพูดออกมาในทางที่ดีขึ้นในทันทีว่าโอ้ รกพันคอ นี่เป็นสายบาท สายบาท สายทางธรรม นี่สายบาท สายบาท สูดูนี่สายบาท สายบาท เด็กน้อยคนนี้มันจะได้บวชเป็นพระ แล้วก็จะได้เป็นนักปราชญ์ นี่คือทางสายบาท แม้คุณตาจะกล่าวเป็นมงคลต่อหลานไว้กระนั้นก็ตาม ชีวิตของท่านในวัยหนุ่มก็มิได้ราบเรียบตามคำพูดของคุณตาเสียทีเดียวนักต้องอดทนต่อสู้และเลือกเดินในเส้นทางที่มีทั้งฝ่ายถูกและฝ่ายผิด ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอยู่เป็นระยะระยะดังนี้ เราโตเป็นหนุ่มก็เดินตามรอยพ่อ เป็นพรานเหมือนพ่อ ปืนก็อยู่กับบ้าน ไปไหนฉวยจับไปเลย เริ่มออกยิงสัตว์ แต่ก็ยังทำไม่มาก เป็นแต่เพียงเริ่มฆ่าเท่านั้นนี่คือทางสายกำยำหรือทางปืน นี่เป็นทางเลือกหนึ่งที่ท่านถอยออกไป เพราะรู้สึกแป้วใจไม่สบายใจ ที่ชีวิตสัตว์ต้องถูกพลัดพรากและทำลายไปโดยน้ำมือของท่าน และอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านเกือบจะมุ่งหน้าเดินต่อไป ทั้งที่เป็นหนทางแห่งอันตรายยิ่ง แต่เดชะบุญ มีเหตุที่ทำให้ท่านได้เลิกราไป ท่านได้เล่าไว้อย่างน่าใจหายว่าสมัยเป็นหนุ่มน้อยเราไปคบเพื่อนไม่ดี กำลังจะไปค้าฝิ่นกับเขา เขาชวนไปขายฝิ่น แต่ยังไม่ได้ขายนะ ซื้อฝิ่นมาแล้ว เตรียมตัวจะไปส่งขายครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ก็ยังทำไม่สำเร็จ มีเหตุดลบันดาลให้ทำไม่ได้ ให้ไม่ได้ทำ พอดีกับตอนนั้น พ่อน้ำตาร่วง ขอให้ออกบวช เรื่องค้าฝิ่นจึงปัดทิ้งทันทีไม่ได้สนใจ และไม่เคยถามถึงจนกระทั่งป่านนี้ ฝิ่นนั้นไม่ได้อยู่กับบ้าน อยู่จุดศูนย์กลางกับเพื่อน นี่คือทางสายโซ่ ถ้าหากไปขายฝิ่นต้องติดคุกติดตาราง หากคำทำนายของคุณตาเป็นจริง ก็เหลือหนทางเส้นสุดท้ายเท่านั้น คือทางสายบาท ซึ่งขณะนั้นยังไม่อยู่ในความคิดความตั้งใจของท่านแต่อย่างใด เนื่องจากใจของท่านเวลานั้น แม้จะมีความรักในศาสนา แต่ก็ยังไม่พร้อม ใจไม่คิดอยากบวชอยากมีครอบครัวมากกว่า แต่เหตุการณ์ก็ไม่ค่อยเป็นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างดูจะมีอุปสรรคขัดข้องเสมอดังนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องรักผู้หญิง รักจนกระทั่งนอนไม่หลับ รักจนจะตาย คนที่รักก็เป็นเครือญาติวงเดียวกัน พวกญาติอีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นดีเห็นงามว่าเอ้าดีแล้ว เป็นญาติเป็นวงศกุลเดียวกัน ได้กันยิ่งเป็นกันเองยิ่งง่าย พวกญาติอีกฝ่ายหนึ่งก็ทักท้วงว่า พวกแกจะมาทำลายวงศกุลกันหรือนี่ คนนี้ชื่อว่าอย่างนั้น คนนั้นชื่อว่าอย่างนี้ เรียกกันว่าอย่างนั้น ทีนี้จะมาเรียกคนนี้เป็นปู่ คนนี้เป็นย่า คนนี้เป็นอย่างนั้น มันเรียกกันได้ลงคอหรอ จะมาถือเอาสิริมงคลอะไรจากการทำลายญาติ พิจารณาดูทางเหตุผลแล้ว เราก็ยอม เอา้า ถ้าอย่างนั้นก็ตัดใจ มันจะตายก็ยอมตาย เอามาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ ลงได้ขวางผู้ใหญ่ขวางญาติขวางวงศกุลแล้ว เอาประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้ เอามาแล้วมันก็กีดก็ขวางอยู่อย่างนั้นแหละ หาความเจริญไม่ได้ เพราะเราเพียงเท่านี้ทำความเสียหายแก่วงศกุลมากมาย ไม่มีใครเห็นดีด้วย แล้วเอาไปทำไม มันจะตายเพราะหัวใจมันรัก แต่ก็ต้องตัดรักลงอย่างขาดสะบั้นหัวใจ ต่อมาก็ได้หัวเราะเรื่องของตัวเองเหมือนกัน แต่ก่อนมันเหมือนไม่มีญาติมีวง ไม่มีพ่อมีแม่ แต่ก็มีของมันคนเดียวเก่งกว่าพ่อกว่าแม่ กว่าญาติกว่าวง กว่าใครทั้งหมด จะให้ได้ดั่งใจ ทีนี้เวลาเรื่องทั้งหลายมันจบแล้ว เหตุผลเพราะเราไม่ต้องการจะเป็นคนเลวขนาดนั้น จะทำได้ลงคอหรือ มันก็ต้องยอม ยอมทั้งๆที่ตัวกิเลสมันไม่ยอม แต่เพราะเห็นแก่วงศกุลจึงฟาดมันขาดสะบั้น สะเทือนใจน้ำตาพ่อแม่ เมื่อท่านมีอายุครบ สมควรที่จะบวชได้แล้วตามหลักประเพณีของไทยเราแต่โบราณมา เมื่อบุตรชายอายุครบบวชมักจะให้บวชเสียก่อน ก่อนที่จะมีครอบครัวเหย้าเรือนต่อไป ดังนั้นบิดามารดาจึงคิดจะนำเรื่องนี้มาปรึกษาปรารภกับท่าน ครอบครัวของเราก็มีพ่อแม่และลูกชายลูกหญิงหลายคน โดยปกติจะร่วมรับประทานอาหารกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เย็นวันหนึ่งขณะกำลังรับประทานอยู่อย่างเงียบๆ พ่อก็พูดขึ้นชนิดไม่มีอะไรเป็นต้นเหตุเลยว่า เรามีลูกหลายคนทั้งหญิงทั้งชาย แต่ก็ไม่พ้นความวิตกกังวลในเวลาเราจะตาย เพราะจะไม่มีลูกคนใด ใจเป็นผู้ชายคิดบวชให้ พอเราจะได้เห็นผ้าเหลืองก่อนตาย ได้คลายความกังวลใจในเวลานั้น แล้วตายไปอย่างเป็นสุขหายห่วง ลูกผู้ชายเหล่านั้น กูก็ไม่ว่ามันละ ส่วนลูกผู้หญิง กูก็ไม่เกี่ยวข้องมัน ลูกผู้ชาย กูก็มีหลายคน แต่นอกนั้นกูก็ไม่สนอะไร พอจะอาศัยมันได้ แต่ไอ้บัว หมายถึงองค์หลวงตานี่สิ ที่กูอาศัยมันได้น่ะ ทั้งๆที่โดยปกติพ่อไม่เคยชมท่าน แม้เรื่องอะไรต่างๆ พ่อก็ไม่ชม มีแต่กดลงเรื่อยๆ ท่านว่านิสัยพ่อและแม่ของท่านเป็นอย่างนั้น จากนั้นพ่อก็พูดต่อไปว่า ไอ้นี่ลงมันได้ทำการทำงานอะไรแล้ว กูไว้ใจมันได้ทุกอย่าง กูทำยังสู้มันไม่ได้ ลูกคนนี้กูไว้ใจที่สุด ถ้าลงมันได้ทำอะไรแล้ว ต้องเรียบไปหมด ไม่มีที่น่าตำหนิติเตียน กูยังสู้มันไม่ได้ ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าที่การงานแล้วมันเก่งจริง กูยกให้ ลูกกูทั้งหมดก็มีไอ้นี่แหละเป็นคนสำคัญ เรื่องการงานต่างๆนั้นกูไว้ใจมันได้ แต่ที่สำคัญตอนกูขอให้มันบวชให้ทีไร มันไม่เคยตอบไม่เคยพูดเลย เหมือนไม่มีหูไม่มีปากนั่นเอง บทเวลากูตายแล้วจะไม่มีใครลากกูขึ้นจากหม้อนรกเลยแม้คนเดียว เลี้ยงลูกไว้หลายคนเท่าไหร่ กูพอจะได้อาศัยมันก็ไม่ได้เรื่อง ถ้ากูอาศัยไอ้บัวนี่ไม่ได้แล้วกูก็หมดหวัง เพราะลูกชายหลายคนกูหวังใจอาศัยไอ้นี่เท่านั้น ท่านเล่าให้ฟังต่อว่า พอพ่อว่าอย่างนั้น น้ำตาพ่อร่วงปุบปับปุบปับ เรามองไปเห็น แม่เองพอมองไปเห็นพ่อน้ำตาร่วง แม่ก็เลยน้ำตาร่วงเข้าอีกคน เราเห็นอาการสะเทือนใจทนดูอยู่ไม่ได้ ก็กระโดดออกจากที่รับประทานปุ๊บปั๊บหนีไปเลย นั่นแหละเป็นต้นเหตุให้เราตัดสินใจบวช มันมีเหตุอย่างนั้น การที่แม่ก็น้ำตาไหลเหมือนกันกับพ่อ เพราะว่าแม่ก็เคยอบรมและขอร้องลูกเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนแล้ว แต่ท่านก็ยังยืนยันทุกครั้งไปว่าไม่บวชกำลังรักสาวอยู่ ท่านก็ยังยืนยันทุกครั้งไปว่า ไม่บวชกำลังรักสาวอยู่ หลบหน้าพ่อแม่คิดทบทวนสามวัน เมื่อหลบอยู่ตามลำพัง ท่านนำเรื่องนี้ไปคิดอยู่สามวันไม่หยุดไม่ถอย และไม่ยอมมารับประทานร่วมวงกับพ่อแม่อีกเลยในสามวันนั้น กลัวจะโดนปัญหาดังกล่าวนี้อีก เพราะตอนนั้นใจยังไม่คิดอยากบวช จึงทำเป็นทองไม่รู้ร้อนเรื่อยมา แต่คราวนี้เห็นเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสสากัน ขนาดถึงทำให้พ่อแม่ต้องเสียน้ำตา ท่านจึงคิดเทียบเคียงหาเหตุผลในใจว่า เอ พ่อมาน้ำตาร่วง ยกลูกก็เรียกว่ายกแบบยกทุ่มลง พูดง่ายๆ ยกยอก็ยกยอเพื่อทุ่มลง บทเวลาจะให้บวชนี่แหละทุ่มลง คิดเอ พ่อน้ำตาร่วงเพราะเราคิดเอามากจริงๆนะ ไม่สบายหัวใจเลย คิดสงสารพ่อ พ่อแม่ก็เลี้ยงเรามาทั้งบ้านทั้งเมืองเขาก็มีลูกมีเต้า ลูกเต้าเขายังบวชได้ แม้แต่ติดคุกติดตาราง เขาก็ยังมีวันออก นี่ไปบวชไม่ใช่ติดคุกติดตาราง คนอื่นๆเขาบวชได้ เขาสึกมาถมไป บางองค์ท่านบวชจนเป็นสมภารเจ้าวัด จนตายกับผ้าเหลืองก็ไม่เห็นท่านเป็นอะไร ทำไมเราบวชให้พ่อแม่เล็กๆน้อยๆไม่ได้ มีอย่างเหรอ เอาละนะทีนี้นะ คิดเพื่อนฝูงที่เขาบวชกันตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่บวชเป็นจำนวนมาก ท่านยังบวชกันได้ทั่วโลกเมืองไทย การบวชนี่ก็ไม่เหมือนการติดคุกติดตาราง แม้เขาติดคุกติดตาราง เช่นติดกันตลอดชีวิต เขาก็ยังพ้นโทษออกมาได้ เราไม่ได้ติดคุกติดตารางนี่ หมู่เพื่อนบวชเขาก็ยังบวชได้ เขาเป็นคนเหมือนกัน และครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านบวชจนเป็นสมภารเจ้าวัด ท่านยังอยู่ได้ เหตุใดเราเป็นคนทั้งคนพ่อแม่เลี้ยงมาเหมือนคนทั้งหลาย อย่างอื่นๆเรายังอดได้ทนได้ แต่การบวชนี่มันเหมือนติดคุกติดตารางเชียวหรอ เราถึงบวชไม่ได้ ทนไม่ได้ เราทำไมถึงจะด้อยเอาเสียนักหนา ต่ำช้าเอานักหนากว่าเพื่อนฝูงทั้งหลาย ถึงขนาดพ่อแม่ต้องน้ำตาร่วงเพราะเรานี้ ไม่สมควรอย่างยิ่ง สุดท้ายก็ลง เราเป็นคนทั้งคน เป็นลูกผู้ชายคนหนึ่ง เป็นคนคนหนึ่ง คนอื่นเขาบวชได้ เราบวชไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เอ้า บวชอยู่ในผ้าเหลือง มันอยากจะสึกจนกระทั่งตาย ก็ให้ตายดูสิ พ่อแม่เลี้ยงมาก็ยาก ถึงขนาดที่ว่าร้องห่มร้องไห้ เพราะเราไม่บวช เท่านี้มันพิลึกเหลือเกิน เราเป็นลูกของคนแท้ๆ ท่านคิดวกไปวนมาอยู่นั้นได้สามวัน จึงตัดสินใจกันได้ เอาละนะทีนี้ตัดสินใจปุ๊บ เราทำไมจะบวชไม่ได้ ตายก็ตายไปสิ เขาบวชกันมาไม่เห็นตาย พ่อแม่ก็ไม่ได้บอกให้บวชจนถึงวันตาย หรือบอกให้บวชไปถึงปีสองปี พ่อแม่ก็ไม่เห็นว่านี่ แล้วทำไมถึงจะบวชไม่ได้ล่ะ เราก็คนคนหนึ่งแท้ๆ เอ้า ต้องบวช ความฉลาดของแม่รู้ใจลูก เมื่อท่านตัดสินใจเป็นที่ลงใจแล้ว ท่านจึงกลับมาหาแม่ และบอกแม่ว่า เรื่องการบวชจะบวชให้ แต่ว่าใครจะมาบังคับไม่ให้สึกไม่ได้นะ บวชแล้วจะสึกเมื่อไหร่ก็สึก ใครจะมาบังคับว่าต้องเท่านั้นปีเท่านี้เดือนไม่ได้นะ แม่ตอบทันทีว่า อ๋อ สาธุ ถ้าเจ้าจะบวชให้แม่ก็สาธุโถแม่ไม่ว่าอะไรหรอกเรื่องสึก ถ้าลูกบวชแล้วสึกออกมาทั้งๆที่คนที่ไปบวชยังไม่กลับบ้านก็ตาม แม้จะสึกต่อหน้าต่อตาคนมากๆอย่างนั้นแม่ก็ไม่ว่า คำตอบของแม่เช่นนี้ทำให้สะดุดใจคิดทันทีว่า ก็ใครจะเป็นพระหน้าด้านมาสึกต่อหน้าต่อตาคนมากๆที่ไปบวชเราได้ ไม่บวชเสียมันดีกว่า เมื่อบวชแล้วมาสึกต่อหน้าต่อตาคนมันก็ยิ่งขายขี้หน้ากว่าอะไรเสียอีกนั่น เหตุการณ์ในตอนนี้ท่านเล่าแบบขบขันถึงความฉลาดของแม่ ที่รู้นิสัยจิตใจของท่านเป็นอย่างดี ดังนี้ ฉลาดไหมล่ะฟังเอา ใครไปบวชแล้ว ออกมาจากอุปัชฌาย์ อุปัชฌายะก็ยังไม่หนี พระกรรมวาจาก็ยังไม่หนี พระสงฆ์ก็ยังไม่หนีกัน คนกันแน่นอยู่นั่นออกมาจะมาสึกต่อหน้าต่อตาคนมากๆ นี้มันไม่ขายหน้าโลกกระเทือนโลกหรอ ไม่บวชเสียไม่ดีกว่าหรือ มันดีกว่าบวชแล้วมาทำอย่างนั้นนี่นา แม่ก็ต้องทราบว่ามันทำไม่ลง เพราะรู้อยู่แล้วว่านิสัยของเราเป็นยังไง นิสัยเราไม่เคยเป็นคนเสียหายนี่ การประพฤติเนื้อประพฤติตัวแต่ไหนแต่ไรมา เราไม่เคยเสียหาย เราพูดคุยได้จริงๆ การประพฤติตัวไม่เคยทะเลถลาย พอแม่ว่างานเอาบวชบวชละทีนี้ พอบวชเข้าไปเราจะตั้งหน้าบวชให้สมบูรณ์แบบ ไม่ให้ตำหนิติเตียนเจ้าของได้ในหลักธรรมวินัยข้อใดเลย เราจะเอาจริงเอาจังจนกระทั่งวันสึก กะไว้อย่างนานสองปี คิดไว้นะ บวชแล้วทำหน้าที่บวชให้สมบูรณ์ คือจะเรียนหนังสืออะไรอะไรก็แล้วแต่เถอะ จะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ เมื่อตกลงใจกันได้แล้วท่านจึงตัดสินใจบวช และเป็นที่น่าแปลกใจว่าการเตรียมการบวชนี้กลับไม่มีอุปสรรค ไม่มีสิ่งใดมากีดขวาง ทุกสิ่งทุกอย่างดูพร้อมไปหมดเลย การตัดสินใจในครั้งนี้สร้างความปิติยินดีแก่พ่ออย่างมาก ท่านเล่าเหตุการณ์ตอนนี้ว่า พอบวชมาเท่านั้นนะ พ่อแม้รู้สึกดีใจจริงๆนะ อะไรอะไรเตรียมให้หมดทุกๆอย่างเลย เรียกพี่ชายมา ให้พี่ชายเป็นคนจัดบริขาร เพราะพี่ชายเคยบวชเป็นเณรมาแล้ว เขารู้เรื่องผ้าสบงจีวรอะไรอะไร มอบให้พี่ชายเลย ซื้ออะไรอะไรให้ก็เอาของดีๆนะ บวชก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่นาน จะบวชปีสองปีเท่านั้นล่ะ แล้วก็จะสึกตามประเพณีโลกเขา บวชให้พ่อดีใจ ความฉลาดของแม่รู้ใจลูก เมื่อท่านตัดสินใจเป็นที่ลงใจแล้ว ท่านจึงกลับมาหาแม่ และบอกแม่ว่า เรื่องการบวชจะบวชให้ แต่ว่าใครจะมาบังคับไม่ให้สึกไม่ได้นะ บวชแล้วจะสึกเมื่อไหร่ก็สึก ใครจะมาบังคับว่าต้องเท่านั้นปีเท่านี้เดือนไม่ได้นะ แม่ตอบทันทีว่า อ๋อ สาธุ ถ้าเจ้าจะบวชให้แม่ก็สาธุ โถแม่ไม่ว่าอะไรหรอกเรื่องสึก ถ้าลูกบวชแล้วสึกออกมาทั้งๆที่คนที่ไปบวชยังไม่กลับบ้านก็ตาม แม้จะสึกต่อหน้าต่อตาคนมากๆอย่างนั้นแม่ก็ไม่ว่า คำตอบของแม่เช่นนี้ทำให้สะดุดใจคิดทันทีว่า ก็ใครจะเป็นพระหน้าด้านมาสึกต่อหน้าต่อตาคนมากๆที่ไปบวชเราได้ ไม่บวชเสียมันดีกว่า เมื่อบวชแล้วมาสึกต่อหน้าต่อตาคน มันก็ยิ่งขายขี้หน้ากว่าอะไรเสียอีกนั่น เหตุการณ์ในตอนนี้ท่านเล่าแบบขบขันถึงความฉลาดของแม่ ที่รู้นิสัยจิตใจของท่านเป็นอย่างดี ดังนี้ ฉลาดไหมล่ะฟังเอา ใครไปบวชแล้ว ออกมาจากอุปัชฌาย์ อุปัชฌายะก็ยังไม่หนี พระกรรมวาจาก็ยังไม่หนี พระสงฆ์ก็ยังไม่หนีกัน คนก็แน่นอยู่นั่นออกมาจะมาสึกต่อหน้าต่อตาคนมากๆ นี้มันไม่ขายหน้าโลกกระเทือนโลกหรอ ไม่บวชเสียไม่ดีกว่าหรือ มันดีกว่าบวชแล้วมาทำอย่างนั้นนี่นา แม่ก็ต้องทราบว่ามันทำไม่ลง เพราะรู้อยู่แล้วว่านิสัยของเราเป็นยังไง นิสัยเราไม่เคยเป็นคนเสียหายนี่ การประพฤติเนื้อประพฤติตัวแต่ไหนแต่ไรมา เราไม่เคยเสียหาย เราพูดคุยได้จริงๆ การประพฤติตัวไม่เคยทะเลถลาย พอแม่ว่างานเอาบวชบวชละทีนี้ พอบวชเข้าไปเราจะตั้งหน้าบวชให้สมบูรณ์แบบ ไม่ให้ตำหนิติเตียนเจ้าของได้ในหลักธรรมวินัยข้อใดเลย เราจะเอาจริงเอาจังจนกระทั่งวันสึก กะไว้อย่างนานสองปี คิดไว้นะ บวชแล้วทำหน้าที่บวชให้สมบูรณ์ คือจะเรียนหนังสืออะไรอะไรก็แล้วแต่เถอะ จะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ เมื่อตกลงใจกันได้แล้วท่านจึงตัดสินใจบวช และเป็นที่น่าแปลกใจว่าการเตรียมการบวชนี้กลับไม่มีอุปสรรค ไม่มีสิ่งใดมากีดขวาง ทุกสิ่งทุกอย่างดูพร้อมไปหมดเลย การตัดสินใจในครั้งนี้สร้างความปิติยินดีแก่พ่ออย่างมาก ท่านเล่าเหตุการณ์ตอนนี้ว่า พอบวชมาเท่านั้นนะ พ่อแม้รู้สึกดีใจจริงๆนะ อะไรอะไรเตรียมให้หมดทุกๆอย่างเลย เรียกพี่ชายมา ให้พี่ชายเป็นคนจัดบริขาร เพราะพี่ชายเคยบวชเป็นเณรมาแล้ว เขารู้เรื่องผ้าสบงจีวรอะไรอะไร มอบให้พี่ชายเลย ซื้ออะไรอะไรให้ก็เอาของดีๆนะ บวชก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่นาน จะบวชปีสองปีเท่านั้นล่ะ แล้วก็จะสึกตามประเพณีโลกเขา บวชให้พ่อดีใจ